อากราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวก้ามีไซเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับทีมงานรถไถด่วนเนาะอ้าว สำเร็จหน้างานนั่นก็มาเจอหน้างานใหม่เลยพี่น้อง บาดนี้เจอหน้างานปรับให้นาเก่าบาดนี้เฮ็ดเป็นไฮ่น้อยเฮ็ดไฮ่นาใหญ่เนาะพี่น้องทางปลาแหล่เพิ่นกำลัง อ่าแทกแดนเพราะว่า นาตรงนี้เพิ่นได้แบ่งให้ลูกเพิ่นเนาะเป็นพูดของไผของเรา เนาะ อ่าแหกคัน ทางปลาแหล่ก็ได้ จับแดนใส่ลักนี่แหละพี่น้องแต่พี่ลงไปประมาณสองร้อยกว่าเมตรเนาะ อ่าทางอ่าเจ้าที่ อันนั้นเพิ่น เฮ็ดเป็นนา หาให้เพิ่นว่าให้ ฮะอ่านี่แหละนี่แหละแม่นแม่นแม่น เนาะพี่น้อง ทางทีมงานเฮาก็กำลังแหกลักนี่เนาะลักลักแดนเพิ่นเด้เพิ่นพังให้ทีมงานเฮาเฮ็ดเนาะไปหาลักพูนทางหน้าพุ่นพี่น้องแล้วเฮาสิพาย่างไปเบิ่ง เนาะ เด้ย่างตามปลาแหล่นี่ก็ได้นี่ อ่านี่ละ นี่ เนาะหน้างานนี่เฮ็ดนาหาให้รับทีมงานเฮารับจบอยู่ที่ สามหมื่น บาทเนาะพี่น้อง อ่า ให้นาน้อยเฮ็ดเป็นให้นาใหญ่เนาะ อืม นี่แหละพี่น้องหน้างานอยู่เฮาก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ก็ใครใครใครแน่เนาะใครขึ้นกว่าหน้างานที่เฮาเฮ็ดผ่านมาถมห้องม้างป่าเฮ็ดให้ให้นาน่ะโอ้ สี่มื้อเต็มๆพี่น้องเฮ็ดงานให้เดียว รถสองคันโอ้ยถือว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อทีมงานเฮาก็ได้หาก็มาพ้อนี่โอ้ยแข็งหลาย แต่ตัวนี้หากสิโอเคอยู่เนาะพี่น้อง อ่า นี่พี่น้อง บ่หน้างานเฮา นี่ก็ถือว่ากว้างใหญ่เนาะ นี่ ทางปาโนกับปาแหล่โชเฟอร์เพิ่นก็กำลัง เฮ็ดอยู่นี่ อ่า ปรับแหก แหกแดนเนาะพี่น้อง ม้างคันนา เพื่อสิปรับเป็นไฮ่นาใหญ่ เด้ เด้หน้างานเฮ็ด เดี๋ยว ทีมงานเฮา เฮ็ดแล้วสำเร็จแล้วจุเฮาสิ บัดเวลาเฮ็ดเนาะ จุเฮาสิ ถ่ายคลิปให้อีกเนาะพี่น้องเป็นอีกคลิปหนึ่งต่างหากเนาะเพราะว่า ตอนนี้มันแดดแห้งพี่น้อง บ่ไหว จักโมงนี่สองโมงเลยนี่ แดดป๊อกับไฟปลอมอย่ามียิบ โอ้ อะไรกับปาโนเพิ่นกำลังนิ่งเพียกใส่อยู่เนาะพี่น้องเนาะถือว่าซื้อโอเคดีเพิ่นว่า อ่ะเนี่ยหน้างานทีมงานเฮาก็ได้ เนาะ <coughs> สิได้นาตัวนี้สิได้แบ่งเป็นห้าไฮ่เด้อหน้างานนี่เนาะพี่น้อง อ่าถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสำเร็จแล้วมันสิงามแล้วมันสิขี้ร้ายเนาะ อย่าลืมฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้ออ่า ซองน้อยๆเนาะ ต้องตั้งใหม่ นี่แหละพี่น้องหน้างานก็สิประมาณนี้และสิเฮ็ดให้เพิ่นเป็นห้าไฮ่นาเนาะ ห้าไฮ่นาใหญ่ อ่า เจอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ สบายดีอ่าเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งเนาะ